ใหม่เลยนะคะ มาดูกันนะคะว่าเราจะลงคลิปยังไงเนาะ อันนี้นะคะเข้าไปที่เครื่องหมายบวกนะคะเนี่ยแล้วมันก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะเลยเห็นไหมคะ การพลิกกลับกล้อง ความเร็ว ฟิลเตอร์ แต่งสวย ตัวจับเวลาตอบกลับนะคะ แล้วก็ด้านล่างใช่ไหม ก็จะมีให้เลือกแบบเป็นกล้อง เป็น story เป็น MV เนาะ ถ้าเกิดสำหรับคนที่ยังผู้ติดตามไม่ครบ 1,000 ก็จะไม่มีปุ่มไลค์ให้เนาะนะคะ ตรงนี้เป็นเวลานะคะ เราจะเลือกได้ว่าเวลาเท่าไหร่นะคะ กี่นาที กี่วินาที ตรงนี้จะเป็นเอฟเฟกต์นะคะ เอฟเฟกต์ที่เราเลือก ถ่ายรูปเนาะก็จะมีที่เป็นกระแส มีเป็นความงามอะไรต่างๆ มากมายนะคะ ตรงนี้อัปโหลดนะคะ เนี่ย ใครอยากจะอัปโหลดเป็นรูปภาพ มันก็จะมีแยกเป็นรูปภาพ เป็นวิดีโอนะคะ อันนี้เป็นทั้งหมด เป็นวิดีโอ เป็นรูปภาพเนาะ เราก็เลือกสมมุติเราเลือกมาสักรูปนะคะ แล้วข้างบนนี้ค่ะจะเป็นเพลงนะคะ เห็นไหมจะเป็นเพลงให้เราใส่เพลงได้นะคะ และก็จะมีรายการเพลงให้เลือก แต่ถ้าบัญชีธุรกิจมันจะค่อนข้างจำกัดนะ มันจะให้เราเลือกที่เป็นเสียง เป็นเสียงเชิงพาณิชย์อะไรของเขาไม่รู้อะเนี่ยค่ะ แบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ สมมุติเราไม่ตกแต่งแล้วหรือเราจะใส่ข้อความมาอยากใส่ข้อความไปที่ข้อความนะคะ สวัสดี โอเค นอกจากตรงนี้ข้อความถ้าเราอยากเล่นสีใช่ไหม เราก็จิ้มไปค่ะ มีหลายแบบเนาะ เลือกสีเลือกอะไรตรงนี้นะคะ โอเค แล้วถ้าเราอยากจะกำหนดระยะเวลาใช่ไหมคะเนี่ย เราก็ อันนี้หมายความว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่แถบสีแดงจนสิ้นสุดแถบสีแดงนะคะ อย่างนี้นะ สมมุตินะ ข้อความจะไม่ปรากฏเห็นไหมคะ ไม่ปรากฏนะ ไม่โชว์นะคะ จนกว่าจะถึงช่วงเวลาที่เราตั้งไว้ เดี๋ยวข้อความก็จะขึ้นมา แบบนี้ใช่ไหม เอฟเฟกต์เราอยากเล่นเอฟเฟกต์อะไรล่ะ ลองดู เขาก็จะมีภาพเคลื่อนไหว มีอะไรเยอะแยะเลยนะคะ เนี่ยมีสติกเกอร์เนาะ เนี่ย สมมุติเราจะเลือกตัวนี้ใช่ไหมคะ เราก็กดค้าง เห็นไหมคะ กดค้างไว้เนาะ ปล่อย ตรงสีฟ้าๆเนี่ยคือแถบที่เป็นเอฟเฟกต์ใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราบันทึกนะคะ บันทึกแล้วเราก็เลือกถัดไปนะคะ สมมุติเราไม่ตกแต่งอะไรเพิ่มแล้ว ถัดไปตรงนี้นะคะก็ใส่ข้อความใส่แฮชแท็กต่างๆนะคะแฮชแท็กต่างๆ แล้วก็เวลาถ้าเราทำช่องเราให้น่าดูเราก็จะมาเลือก อันนี้เป็นพรีวิวเนาะของเรา เวลาที่ดูก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่เราทำนะ อันนี้คือพรีวิวเห็นไหมคะ พรีวิวคือตัวอย่างเนาะ แล้วก็เลือกหน้าปกนะคะ ใส่หน้าปกมันจะได้ดูง่าย จะได้ดูเป็นช่องอะ หน้าปกเราก็ใส่ไปเรื่องอะไร สวัสดี สมมตินะคะ อย่างนี้เนาะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครมีตะกร้าสินค้าก็สามารถเพิ่มลิงก์ได้เนาะ แล้วก็เนี่ยใครสามารถดูวิดีโอได้บ้าง ถ้าเราไปเผลอเลือกเป็นเฉพาะเราคลิปก็จะไม่มีคนดูนะ ให้เราเลือกทุกคนนะคะ อันนี้ใครอยากแชร์ไปทางไหนอัตโนมัติเลือกได้เนาะ เลือกได้นะคะ ถ้าเราอยากทำเก็บไว้นะคะ ยังไม่ส่งเราเลือกล่าง มันก็จะไปอยู่ที่ฉบับล่างของเราเห็นไหมคะ แต่ถ้าเมื่อกี้เรากดโพสต์ มันก็จะโพสต์ มันก็จะมาอยู่ข้างหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นฉบับล่าง ครั้งหน้าเราทำเราก็ใช้ได้เลย อันนี้จะหมายความว่าเป็นวิดีโอส่วนตัวใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นที่เราบันทึกไว้เนาะ ที่เราชอบอะไรอย่างนี้ต่างๆนะคะ ลองเล่นดูนะคะ เวลาเราจะทำลงคลิปใหม่ๆ ฝากไว้สำหรับมือใหม่นะคะ